งาน OTOP Mid Year 2015 ที่ Impact เมืองทองธานีก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะโซนนวัตกรรมสินค้าแปลกใหม่ที่จะนำไปสู่การผลักดันธุรกิจ OTOP ในแต่ละจังหวัดให้เติบโตอย่างต่อเนื่องในอนาคต ไปติดตามนวัตกรรมเหล่านี้ได้จากรายงานค่ะ
ส้มตำแมคคาเดเมียและยำแมคคาเดเมียเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาจากการนำผลผลิตแมคคาเดเมียมาเป็นส่วนประกอบของอาหาร ซึ่งถือว่าเป็นการต่อยอดและเพิ่มรายได้ทางการเกษตร ป้ากัลยาณัฐพระศรีนาม ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร บ้านบ่อเมืองน้อย ตำบลแสงกา อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย หนึ่งในผู้ประกอบการเข้าร่วม OTOP Mid Year 2015 ที่ศูนย์แสดงสินค้า Impact เมืองทองธานีเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้มีอาชีพปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ขาย แต่รายได้ไม่เพียงพอต่อครอบครัว เมื่อมีเจ้าหน้าที่ด้านวิชาการทางการเกษตร ในโครงการพระราชดำริ ให้คำแนะนำเพิ่มรายได้ ด้วยการปลูกพืชเมืองหนาว อย่างต้นแมคคาเดเมีย ตั้งแต่ปี 2536 จนถึงวันนี้ 23 ปีแล้ว จึงทำให้รายได้เพิ่มขึ้น จากเดือนละ 20,000 บาท เป็นเดือนละ 100,000 บาท ทำให้ครอบครัวมีความมั่นคงในอาชีพทางการเกษตรมากขึ้น
เดิมทีแล้วเราปลูกพืชคือปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แล้วก็ทำไร่เลื่อนลอยกินนะคะซึ่งมันไม่มีความมั่นคงในอาชีพแล้วก็รายได้ก็ไม่แทบจะบวกลบคูณหารแล้วไม่เหลืออะไรนะคะ
ด้านประชาชนผู้ร่วมงานที่มีโอกาสลิ้มลองส้มตำแมคคาเดเมีย บอกว่าเมนูนี้คล้ายกับส้มตำไทย แต่รสชาติอร่อยกว่า เนื่องจากมีเม็ดแมคคาเดเมียที่หารับประทานได้ยาก ราคาแพง แต่นำมาเป็นส่วนประกอบของส้มตำจึงทำให้ได้ริมลองรสชาติถึง 3 รส ทั้งรสเปรี้ยว หวานและมัน รับประทานไปแล้วเพลิดเพลินเลยทีเดียว
แมคคาเดเมียราคาสูง ก็นี่ใส่มาเยอะนะคะรสแนวส้มตำไทยแต่แทนที่จะใส่ถั่วก็ใส่แมคคาเดเมียแมคคาเดเมียมันก็มันอร่อยดีค่ะ อร่อยและเป็นแมคคาเดเมียก็เป็นถั่วที่ มีโอเมก้าใช่ไหมคะ
เช่นเดียวกับสุดานาถชลจิตที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์สำหรับบำรุงผิวพรรณและเส้นผม จึงหันมาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติ และไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังและเส้นผม ซึ่งเธอเองบอกว่าพอได้เห็นผลิตภัณฑ์บำรุงที่ทำมาจากเม็ดแมคคาเดเมีย จึงทดลองซื้อไปใช้
ได้อ่านเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ว่าบำรุงเส้นผมกับผิวหนัง ก็เลยมีความสนใจว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่งเคยเห็นนะคะจะลองใช้ดู ใช้มานานแล้วค่ะ พวกมะพร้าวเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีสารเคมี แล้วก็รู้สึกจะทำให้ผมเส้นผมนะคะ ใช้เกี่ยวกับดีขึ้น
นอกจากนี้ยังมีสินค้าแปรรูปมาจากเม็ดแมคคาเดเมียอีกมากมาย ทั้งช็อกโกแลตสอดไส้แมคคาเดเมีย แมคคาเดเมียบอล ถั่วกระจกแมคคาเดเมีย เนยถั่วแมคคาเดเมีย ซึ่งราคาจำหน่ายเริ่มต้นตั้งแต่ 40 บาท ไปจนถึง 550 บาท งาน OTOP Mid Year 2015 จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 25-31 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดงานคาดว่าตลอดระยะเวลากว่า 1 สัปดาห์ จะมีผู้ร่วมงานกว่า 400,000 คน และมียอดจำหน่ายสินค้ามากกว่า 600 ล้านบาท